แต่วันนี้ พี เอส ไม่ได้มาแบบมามือเปล่าเลยนะครับ
ครับ
พี เอส ยังนำอุปกรณ์แก๊สดีๆ ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ว่าล้ำสมัยของวงการแก๊สมาให้เราได้สัมผัสด้วยนะครับวันนี้
ครับ ครับ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมช่างต้อมร้านโชคดีแก๊สคาร์เซอร์วิสลำลูกกาคลองสี่นะครับ วันนี้ผมไม่ได้อยู่คนเดียวเหมือนทุกวันนะครับ วันนี้ผมมีแขกคนสำคัญอีกคนหนึ่งถือว่าเป็นผู้นำแห่งวงการติดตั้งแก๊สรถยนต์ของเมืองไทยอีกท่านหนึ่งนะครับ วันนี้ เป็นเกียรติอย่างมากเลยครับสำหรับร้านโชคดีแก๊สคาร์เซอร์วิสนะครับ วันนี้ผมอยู่กับคุณพัสวัสดิ์เวชหรือพีเอสหงทองออโตแก๊สนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับแต่วันนี้ พี เอส ไม่ได้มาเยี่ยมแบบมามือเปล่าเลยนะครับ
ครับ
พี เอส ยังนำอุปกรณ์แก๊สดีๆ ถือว่าเป็นเทคโนโลยี ที่ว่าล้ำสมัยของวงการแก๊สมา ให้เราได้
ครับ
สัมผัสด้วยนะครับ วันนี้
ครับ
เราจะมา สอนให้เราได้ติดตั้งด้วยนะครับ วันนี้ครับ
ครับก็เบื้องต้นอย่างนี้ครับตอนที่เราทำเรื่องปริ้นมาเป็นสิบกว่าปีเนี่ยนะครับ
เชิญพีเอสครับ
คือ เราก็เอามาทดลองหลายอย่างจนตอนเนี้ยทั้งคู่มือทั้ง Work Instruction ทั้งระบบไฟจูนทุกอย่างเนี่ยผมคิดว่าเอามาทำให้ครบหมดแล้วดังนั้นเนี่ยก็คือตอนนี้หน้าที่ผมก็คือต้องผลักดันน้องรุ่นสองนะครับก็คือของเราเนี่ยเราก็จะ
ครับ
develop บางอย่างเสร็จปุ๊บเราก็จะส่งต่อให้อู่ต่างๆและ
ครับผม
ทั้งระบบ Direct Injection แล้วก็ระบบทั่วไปในรถยากๆอันนี้ก็เป็นตัวเริ่มต้นครับ
ได้ครับ ได้ครับผม
นะครับ ให้ลองอธิบายเลยไหม
แต่ ได้เลยครับ
โอเคจริงๆ
ให้พี่เอ็กซ์
ครับ
อธิบายได้เลยครับ
อันเนี้ยที่ที่ทางต้อมแจ้งมาก็คือว่าจะเอาเป็นตัว Camry ที่เป็นไฮบริดนะครับซึ่งในตัวของปริ้นเนี่ยเป็นฟังก์ชันที่เป็นไฮบริดอยู่แล้วแล้วก็ในเนี้ยในกล่องของปริ้นเนี่ยนะครับหลายคนก็ยังงงว่าทำไมปริ้นมันแพงอย่างในชุดเนี่ยจะเป็นระบบ
ใช่ครับ
multi-point นะครับแต่ว่าตัวเนี้ยเรียกว่าชุด Silver Line นะครับในชุด Silver Line เนี่ยประกอบไปด้วยอะไรมั่งอยากให้ดูตั้งแต่ตรงนี้เลยครับ
ครับ
เนี่ยฮะมันจะมี serial number มานะครับสำหรับรถรุ่นนี้สำหรับในกล่องตัวนี้ จะมีอุปกรณ์อะไรบ้างจะมี serial unique code หมดเลยก็อุปกรณ์ที่อยู่ในกล่องเนี่ยจะถูกแยก serial number หมดทีนี้มันจะง่ายต่อการ service ลูกค้า มันระบบพวกนี้จะถูกเก็บไว้ใน cloud ในวันที่เปิดกล่องครั้งแรกมันจะ merge มันจะรวมกล่อง อี ซี ยู กับรวม ทะเบียนรถแล้วก็ประวัติลูกค้าไว้
ครับ
ดังนั้นเวลาลูกค้าใช้ไปจะไปเข้าที่ไหนก็จะเช็คได้หมด
ครับ
นะครับก็อันนี้มาที่สายไฟครับนี่สายไฟเนี่ย ในระบบของปริ้นเองนี่นะครับเขาจะทำเป็น ตัว Wiring ที่มีปลั๊กมา แล้วก็อยากให้ดูตรงนี้ครับ รายละเอียดตรงนี้ครับ ดูใกล้ๆนะครับ เนี่ยจะมี serial code number ของสายไฟของชุดนี้ ทีนี้เพื่ออะไรฮะ เผื่อล็อตการผลิตของอันเนี้ยเกิด error เขาจะได้เช็คได้นะฮะ แล้วก็สายไฟเนี่ย จะมี print print เส้นสัญญาณมาในเส้นสายไฟทุกเส้นเลยนะครับ ก็จะทำให้ช่างง่ายต่อการติดตั้งด้วย ทีนี้บวกกับคู่มือเราก็จะง่ายแล้ว อันนี้ตัวแรกนะครับ อันนี้ตัวที่สองเป็นอย่างนี้ครับ ในกล่องเนี่ย อันนี้อันนี้คือทั้งหมดดูทั้งหมดก่อน นี่หม้อต้มรางหัวฉีดน็อตทุกตัว
ให้ให้ให้มาครบหมดเลยใช่ไหมครับ
หางปลา ให้มาครบหมดเลย
ก็คือชุดนี้คือเป็นชุดติดตั้งโดยสมบูรณ์นะครับ คือเราไม่ต้องจิบอะไรที่อู่เพิ่มเลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ใช่นี่ concept ของปริ้นเนี่ยเขา เขาคำนวณทุกอย่างไว้หมด ทั้ง flow ทั้งอะไรก็แล้วแต่ ดังนั้นเนี่ยการใช้ท่ออย่างบางทีต้อมท่อเกตไม่ค่อยดีบางทีใช้ไปสักพักหนึ่งมัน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 ผอม
ครับ ครับ
เหมือนมันอ่อนแล้วมันตีบ
ใช่ครับ
ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยให้อุปกรณ์มาหมด แม้กระทั่ง ท่อหด นะฮะท่อหด
ท่อหด ให้มายัน cable tie ครับในชุด ครับ
cable tie ในชุด
นี่เล็กๆน้อยๆยังให้มานะครับ
ครับ แล้วก็ทีนี้ผมก็มองว่าพอระบบมันครบแบบนี้ครับ
ครับ
คือร้านที่ใช้ของปริ้นเนี่ยทุกเจ้าจะมั่นใจได้ว่ามันเหมือนกัน เหตุผลเพราะว่ามันไม่ต้องไปสลับท่อ
ครับ ใช่ครับ
มันไม่ต้องไปเปลี่ยน
เอาแล้วพวกชุดท่อพวกนี้ก็คือเราเราไม่ได้ตัดต่างหากคือของเขามาเลยใช่ไหมครับ
มามาในกล่องเลย
มาในกล่องเลย
มาจากเมืองนอกเลย
แล้วปกติแล้วงานติดตั้งแก๊สปกติครับพี่เอส
แพ็ค ครับ
ปกตินะครับ ผมจะเห็นมันเป็นท่อทองแดงอย่างอย่างส่วนมากที่ผมใช้อยู่มันจะเป็นท่อทองแดง
ครับ
แต่ผมเห็นที่มาในชุดนี้มันไม่ใช่ท่อทองแดงอะครับ
ต้อง ครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับ ในตัวที่ปริ้นตัวนี้ใช้เนี่ย มันจะเป็นชุดหม้อที่เป็น อี วี พี ห้าร้อย อันนี้คือหม้อที่ท็อปสุดของโลกนะฮะ อี วี พี คืออะไร อี วี พี คือ Electronic Variable Pressure
ครับ
คือปรับแรงดันด้วยด้วยซอฟต์แวร์
เอาถ้าอย่างนั้นตัวแรงดันนี่ก็คุมออกจากกล่องเลยสิครับ
ใช่ คือเราเราวิ่งไป นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมปริ้นประหยัดกว่ายี่ห้ออื่น คือปกติเราติดตั้งปุ๊บเนี่ยวิ่งไป สองหมื่นโลเนี่ย
ครับ
บางทีแรงดันหม้อต้มมันจะเยอะ
ครับผม
เราเปลี่ยนกรองแก๊สเสร็จหม้อต้มแรงดันจะเยอะเราต้องมานั่งขัน
ครับเราต้องมานั่งขัน
แต่อันนี้มันจะคุมแรงดันไว้ตลอด สมมติว่าเราตั้ง หนึ่งจุดสอง บาร์มันจะอยู่
อ๋อ
หนึ่งจุดสองบาร์ตลอด
ครับ
ไม่ว่าอะไรจะปรับเปลี่ยนไปมันจะตั้งอยู่ หนึ่งจุดสอง บาร์ ไม่ใช่แค่นั้นครับ เวลาเหยียบคันเร่ง kick down ลงไปอ่ะ เวลารอบมันทุกหม้อแรงดันจะตก หนึ่งปิ้นอยู่ หนึ่งจุดสอง บาร์ได้ตลอดไม่พอ ในช่วงรอบที่ที่สูงสูงสามารถเพิ่มเป็น หนึ่งจุดสาม หรือ หนึ่งจุดสี่ หรือหนึ่งจุดห้า
อ๋อ
ได้ด้วย
แสดงว่าปิ้นนี่ก็ อ่า มันมันจะจ่ายแรงดันตามคันเร่งได้ด้วย
ใช่
อ๋อเข้าใจแล้วครับ
ตามที่เราตั้งเอาไว้
ครับ เข้าใจแล้วครับ
นะครับแล้วก็พอมันเป็นท่อตัวนี้ครับ ที่มันเรียกว่า เอ็กซ์ ดี สี่ เนี่ยต้องต้องบอกอย่างนี้ครับ
ครับ
ด้วยด้วยต่างประเทศเนี่ย บางทีเรื่องแป๊บทองแดงเขาเป็นเรื่องของมลพิษเรื่องของ Green Energy แล้วก็ไอตัวคาร์บอนตรงนี้จริงๆ สามารถรับแรงดันได้ได้ได้สูงเกือบเกือบเท่า เอ็น จี วี เลย
อ๋อ
แต่ว่าในสิ่งที่ใช้อยู่เราก็ใช้แค่
ครับ
สิบ บาร์
ครับ
ดังนั้นพอเขาเป็นท่อแบบนี้ครับเขาเลยจำเป็นต้องมี อุปกรณ์ accessory ทั้งหมด
ครับ
เฉพาะของเขามานะครับเขาก็จะให้น็อตให้วิธีการขันวิธีการย้ำมาหมด
ครับ
ก็คือเป็นมาตรฐานสูงหมดเลยนะครับเข้าหม้อเข้าถัง
ครับ ครับผม
อันนี้คือมันเลยจำเป็นต้องต้องใช้อุปกรณ์ที่
เฉพาะ
ที่เฉพาะเขาเลยให้ทุกอย่างมาเลย
โอ้โหอย่างนี้ดีเลยครับ
นะครับ แล้วก็ท่อตรงนี้มันจะเป็น แปด มิลด้วย ดังนั้นในสเปคปกติหม้อเนี่ยจะได้ประมาณ
ครับ
สองร้อยสิบ แรงม้า
ครับ
แต่ถ้าอยากให้ใหญ่เขาจะหม้อเท่าเดิม แต่จะเปลี่ยนรูเป็น เอ็กซ์ ดี ห้า ตรงนี้จะกว้าง สิบ มิล
โอ
flow rate มันก็จะดีขึ้น
้ ถ้าอย่างนั้น flow rate แรงดันมันก็ไม่ตก
ใช่ใช่ใช่ไม่ตกใช่ครับ
ครับ
นี่ดูดูตรงนี้ครับ อันนี้รางหัวฉีดเนี่ยครับ จะเป็นรางปริ้นในชุดที่เป็น Silverline เนี่ยอ่าปริ้นเนี่ยต้องบอกว่าปริ้นเขาเป็นผู้ผลิต Keihin
ครับ
นะครับเขา develop ร่วมกับ Keihin เลย
ครับ
แล้วก็เขาแยกเป็น โอ อี เอ็ม เนี่ยให้ Keihin ขาย
ครับ
ถ้าเป็นตลาด after market จะเป็นปริ้นเจ้าเดียว
ครับ
แต่ตัวเนี้ยครับก็คือปริ้นแต่สมัยก่อนมันจะมี เค แปด Keihin เค
ครับ
แปด เหมือนกับที่เราเห็นอยู่ในตลาดในรถตู้นะครับมันจะเป็นอันใหญ่ๆ
ครับ ครับ
แต่ด้วยความที่พอเขาผลิตเป็น เค เก้า แล้วเนี่ยเขาเลยยกเลิกการผลิต
อ๋อครับ
ดังนั้นใน Keihin ที่เห็นอยู่อาจจะเป็นในล็อตเก่าที่มีอยู่แต่หาว่าใน เค แปด ไม่ได้ผลิตใหม่แล้ว ดังนั้นเขาเลยเอาเอารางหัวฉีดของปริ้นเนี่ยเข้ามาทดแทนในตัวที่มันเป็น
ครับ ครับผม
after market ที่เหลืออยู่ในตลาด
ครับ
ในในรางตัวนี้นะครับ คุณสามารถใช้ Keihin เค แปด อยู่ใช้เบอร์ของปริ้นตรง เจ็ดสิบสามซีซี
เข้าไปได้เลย
ใส่เข้าไปได้เลย ไม่ต้องจูน
ไม่ต้องจูนอะไร
ดังนั้นน่ะคือคือมันคืออันเดียวกัน แต่เพียงแต่ว่า
ครับ
Keihin เค แปด มันเลิกผลิต
อ๋อ ครับ
รางปริ้นเลยถูกเอามาทดแทน ด
ใช่คัรับ
งนั้นในชุดที่อยู่ในในในตัว Silverline เนี่ยนะครับก็
ตัวนี้ก็เป็นหัวฉีดแบบ linear เหมือนกันใช่ไหมครับเป็น
เป็น linear ครับ
linear เหมือนกัน
ใช่ครับ
ถ้าอย่างนั้นก็ในมันก็จะลดปัญหาในเรื่องของพวกเครื่องวาล์วยันได้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันจ่ายเท่ากัน
ใช่ใช่ใช่ ใช่
พวกนี้เราไม่ต้องมาเจาะ
เดี๋ยวในผมว่างผมจะอธิบายเรื่อง linear ให้ฟัง แล้วก็ในของปริ้นเนี่ยจำเป็นต้องใช้เป็น
ครับ
linear เท่านั้น เหตุผลเพราะว่าซอฟต์แวร์ถูกออกแบบมาไว้
ครับ
support the linear
ครับ
หม้อต้มถูกตั้งแรงดันไว้นิ่ง
ครับ
ดังนั้นมันก็จะกลายเป็น linear เดี๋ยวในหน้าซอฟต์แวร์ผมเปิดให้ดู
ได้ครับ
ดังนั้นเนี่ยอุปกรณ์ทุกอย่างทุกคนจะมั่นใจได้ว่ามันเหมือนกัน
ครับ
นะครับ แล้วก็ติดตั้งเหมือนกันสิ่งสำคัญคือเรามีคู่มือ
ครับ
จริงๆแล้วเราทำไว้ทั้งหมดน่าจะเป็นร้อยกว่ารุ่นแล้วนะครับ
ก็คือคู่มือนะครับ ก็คือพวกสีสายไฟอะไรเราเราไม่ต้องหาเลยนะครับก็คือทำมาให้เรียบร้อยหมดนะครับ
ครับ
ตัวนี้
แล้วก็
ดีมากนะครับตัวนี้
ตำแหน่งเจาะนะครับนะครับตำแหน่งเจาะสิ่งที่ต้องใช้นะครับ แล้วก็ความยาวของท่อ
ครับ
torque ของน็อตแต่ละตัว
ครับ
มีไว้ให้แล้ว อันนี้ตำแหน่งหน้าเครื่องนะครับไอ้อย่างนี้ไฮบริดโอเค
ครับ ครับ
อันนี้คือไฮบริดตำแหน่งวางหน้าเครื่องนะครับ
ครับ
สูบเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่นะครับทำไว้แล้ว
ครับ
แล้วก็แม้กระทั่งรูปรูที่เจาะตำแหน่ง
ครับ
รูปรูที่เจาะตำแหน่งต่างๆ ก็มีไว้ให้แล้ว
ก็ มีมาให้เรียบร้อย
ใช่แล้วก็
ถ้าอย่างนั้นมันก็ต้องเป็นมาตรฐานเดียวกันทุกคัน ถ้าถ้าถ้าเราตามตามคู่มือนี้
คือต้องบอกงี้ครับ เวลาเราทำอย่างช่างต้อมทำเองอ่ะ
ครับ
เก่งละเอียด
ครับละเอียด
มีหัวหน้าช่างอีกคนหนึ่งเก่งแต่วันหนึ่งที่จะขยายขึ้นน่ะ
ละเอียดเหมือนกันครับ
เด็กๆเราไม่รู้ ดังนั้นเราต้องหา
ใช่ครับ
standard ยึด เราต้องหาบางอย่างยึดเอาไว้
ครับ ครับ
ดังนั้นการจะทำหนึ่งรุ่นน่ะมันก็ยาก ผมก็มองว่ามันเป็นหน้าที่ของผู้นำเข้า มันเป็นหน้าที่ของเราที่เราต้องทำแล้วจริงๆสองปีที่ผ่านมาเราทำแบบเนี้ยในรถทั้งหมดร้อยกว่ารุ่นแล้ว
ครับ ครับ โอ้โห
ทั้งชุดปริ้นที่เป็น Silverline และปริ้นที่เป็นอีกรุ่นหนึ่งด้วย
ถ้าอย่างนี้น้องๆที่จะมาเริ่มงานฝึกงานกับเรา
ใช่
ก็จะได้ทำงานง่ายเลยนะครับ
ง่าย ใช่ เอายึดตรงนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็จะมีบอกว่าต้องระวังอะไร แล้วก็กระทั่ง อี ซี ยู ที่เป็นปลั๊ก
โอ้มีพินให้ด้วยครับมีพินให้เรียบร้อย
มี PIN เพราะว่ามี PIN ของ อี ซี ยู เพราะว่าเราเราถ่ายหน้า อี ซี ยู ด้วยว่า อี ซี ยู แต่ละรุ่นน่ะ
ครับ
Serial Number มันคืออะไร
serial number
เพราะว่ามันจะมีผลกับไฟล์จูนนะครับ
อ๋อถ้าถ้าอย่างนี้ถ้าไฟล์จูนเนี่ยครับ ถ้าไฟล์จูนสมมุติว่าตัวนี้นะครับมันเป็นไฟล์จูนที่ที่มันลิงก์กับ cloud นะครับ
ครับ
มันก็สามารถจูนออนไลน์ได้สิครับ
ก็โยนใส่เข้าไปเลย ซอฟต์แวร์จะอยู่ในออนไลน์
โยนใส่ ถ้าสมมุติว่าผมไม่ไปเที่ยวต่างประเทศ
ครับ
ลูกน้องทำงานอยู่ที่นี่ก็
ใช่ก็แค่
รถมีปัญหาเราก็สามารถดูได้เลย
ก็แค่ใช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 ่ เดี๋ยวทำให้ดู
อ๋อถ้าอย่างนี้ดีเลยครับ
นะครับ แล้วก็เนี่ยครับ ระบบสายไฟทั้งหมดก็จะมีให้ แล้วก็ตรงนี้ก็สำคัญก็แยกเลยว่าสีของรถคืออะไร สีของแก๊สคืออะไร เอาไปต่อที่ตำแหน่ง pin ที่
ไม่ต้องงมไม่ต้องงมแล้วครับ
สี่สิบเก้า ใช่ เพราะว่าเราจะได้ไปตั้งค่าในนั้นไว้ครบหมดแล้ว มันจะลดเวลามากๆเนี่ยก็นับ
ครับ
pin เอา แล้วก็ตอนแรกทำแค่นี้ครับ
อ๋อ
แต่ตอนหลัง เอาไม่ชัวร์
มีเป็นรูปสายไฟมาให้เลย
<laughs> มีรูปสายไฟไว้ด้วยเผื่อ
มีรูปสายไฟมาให้เลยครับวันนี้
เผื่อสีไม่เท่ากัน นะฮะ เนี่ยก็ทำแยกมาเลยว่าสายไฟเส้นนี้ไปทางนี้ เผื่อพลาด ตอนแรกไม่มี แต่ก็ว่าไหนๆเอาวะ
ครับ
เหนื่อยแล้วทำเพื่อทุกคนทั้งหมดก็เอาเลยลุย
ครับ ครับ
ตำแหน่งไฟทุกอย่าง key on ทุกอย่างก็อยู่ตรงนี้หมดแล้ว
ครับ
ก็จะตัดปัญหาว่า ช่างเก่งไม่เก่งแล้ว เราก็จะทำให้ทุกคนเป็นมาตรฐาน
อันนี้ มาตรฐานเดียวกัน
ใช่ครับ
นะครับ
ประมาณนี้ แล้วส่วนท่อยางเนี่ยนะครับ
อ่ามาดูท่อยาง
ก็ตอนนี้มันเกิดปัญหาอยู่เยอะ เช่น ท่อยางเนี่ยเป็นเกรดสูงหรือเปล่า บางทีใช้ไปปีหนึ่งต้องเปลี่ยนแล้ว ดังนั้นของทุกอย่างที่คุณเห็นเนี่ยอยู่ในกล่องปริ้นหมดเลยครับ
ทำไมนะครับก็คือ ที่ลูกค้าถามผมตลอดนะครับว่า ทำไมหงทองถึง แพงกว่าผม
อืม
นะครับวันนี้เข้าใจแล้วครับวันนี้เข้าใจแล้วว่าทำไมถึงแพง
ไม่ ทำไมปริ้นหนึ่งแพง
ถึงแพงกว่าใช่ครับปิ้นปิ้นถึงแพงกว่านะครับ
อ่า อ่า
วันนี้เข้าใจครับเข้าเข้าเข้าใจแล้วครับพอได้เห็นของก็คือโอเค
อืม
ทุกอย่างมันมันมันมาอีกเกรดหนึ่งไปเลยอะครับ
แล้วก็ใส่กล่องมาของทุกอย่างถูกจ่ายภาษีมาครบตรงหมด
ครับผม
ดังนั้นทุกอย่างมันมีน้ำหนัก
ครับ
เราไม่ได้มากล่องเล็กๆคือเขาใส่มาน้ำหนักทั้งหมดก็ถูกบวกขึ้นมาขึ้นเครื่องมา
ทุกอย่างมีต้นทุนมาหมดเลย ครับ
ดังนั้นเนี่ยของทุกอย่างจ่ายภาษีครบหมด
ครับ
แต่ข้อดีก็คือ ไม่ต้องกลัวว่าช่างอันนี้ขาดเอานี้เข้าไปใส่แทน ไอ้ท่อยางอันนี้ไม่มีไปเอาอันนู้นมาใส่แทน
อืมครับ ครับ
หรือว่าจริงๆแต่ละยี่ห้อบางทีมันมีช่องให้ลดต้นทุนได้
ครับ
อย่างบางทีเราใช้ท่อเป็นมาตรฐานสูงราคาก็อีกแบบ
ครับ
บางทีใช้ท่อมาตรฐาน
ครับ
ธรรมดาหน่อยนะฮะ
ครับ
อันนี้ก็จะแก้ปัญหาหมด ดังนั้นชุดที่ใส่เนี่ยรับประกันว่าว่าถูกต้องตามกฎหมายหมด
ครับ
แม้กระทั่งท่อน้ำก็ให้มาด้วยนะครับ
ครับ ใช่ครับ
เนี่ยครับท่อน้ำก็ให้มาด้วย
มี มีมาตรฐาน
อี ซี อี อาร์ หมด
อีซี อาร์ หมดเลยนะครับตัวนี้
ครับ
นะครับแล้วตัวนี้ อี ซี อาร์ จริงๆนะครับ อี ซี อาร์ จริงๆนะครับ
ครับ
เนี่ยครับหกเจ็ด
ไม่ใช่ซี
อาร์ขีดศูนย์หนึ่ง
อีอาร์สกรีน
ใช่ครับ
<laughs> เอ่ออันนี้มันดูง่ายครับบางทีรถใช้ปีหนึ่ง
ครับแต่แต่แต่เนื้อมันก็ต่างกันแหละครับกับอย่างอย่างอย่างผมสัมผัสทุกวันนะครับสัมสัมผัสของผมสัมสัมผัสของหลายเกรดมาก
ครับ ครับ บางทีมันมันปีหนึ่งสองปีแต่อันเนี้ยคุณใช้ไปเลยแสนกิโลอ่ะไม่
ครับ ครับ
ค่อยเปลี่ยนทีหนึ่ง
โอ้ถ้าอย่างนั้นดีเลยนะครับ
นะฮะ อ่าแล้วก็แม้กระทั่งอย่างนี้ครับเขาเขาคำนวณถึงขั้นว่า แม้กระทั่งท่อยางเป็นแบบนี้นะครับ
ครับ
ลองดูตรงนี้ฮะ
ครับ
เขาเขาให้อย่างนี้มานะฮะหมายถึงว่าในในการติดตั้งสมมติอ่า
ครับ ไอตัวน็อต nozzle ตัวนี้นะครับ
ใช่ใช่เวลาท่อมาเนี่ย เขาจะให้ พวกนี้มาซึ่ง มันจะเป็นไซส์พอดีเขา
ครับ
คือถ้าเราขันนะมันได้บางทีมันขาด
เป๊ะเลยนะครับ ขันแล้วบางที torque เราขันไม่เหมือนกันอีก
แรงไป มันขาดแต่ถ้าเราอยู่อย่างเงี้ยครับคือท่อมันจะกลม
ครับ ครับ
ทีนี้ดูรูมันเท่านี้ครับบางทีเราขันไม่ถูกบางทีมันติดอย่างเงี้ยครับ
ก็มีโอกาสรั่วได้อีก
มีโอกาสรั่วด้วยส่วนหนึ่งแต่ถามว่าแก๊สที่มันเคยเข้าได้ดีอ่ะมันเข้าไม่ดีแล้ว
flow rate ไม่ดี
คือมันคิดคิดละเอียดเหมือนที่ท่อพงท่อพับอ่ะ
ครับ ครับ ครับ
ไอ้อย่างนี้จะไม่เจอปัญหาแล้ว นะครับก็ไอ้ไอ้พวกอย่างนี้ครับทางน้ำเนี่ย ไอ้น็อตพวกนี้เรารู้อยู่แล้วมันคือมันเกรด โอ อี เอ็ม อะครับ
แล้วแล้วไอตัวกรองแก๊สของปิ้นเนี่ยครับมันเปลี่ยนทุกทุกกี่หมื่นโลครับเอสครับ
ครับ จริงๆเนี่ยในระบบของ Silverline เนี่ยตั้งไว้ที่ห้าร้อยชั่วโมง
อ๋อคิดคิดคิดเป็นชั่วโมงเหรอครับ
มันคิดเป็นชั่วโมงแล้วก็มันสามารถเตือนที่สวิตช์มันได้ถึงชั่วโมง หมายถึงว่ามันจะแจ้งเตือน
อันนี้รวมรวมตอนขับน้ำมันด้วยไหมครับห้าร้อยชั่วโมง
ไม่รวมครับ ไม่รวมครับแก๊สอย่างเดียว
อ๋อแก๊สอย่างเดียว
ใช่
นะครับก็คือ
ดังนั้นแล้วมันคำนวณว่าห้าร้อยชั่วโมงขับความเร็วห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ถ้างั้นก็ ของปิ้นเนี่ยก็ลดภาระในการใช้แก๊สของขับรถใช้แก๊สของลูกค้าคือไม่ต้องไปจดจำก็คือต้องตั้งในระบบได้เลย
ใช่ <laughs> ใช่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 
ก็สามารถเตือนเตือนในระบบได้เลยลูกค้าไม่ต้องจำไม่ต้องไปจดอะไรแล้ว
หลักการคิดเขาก็คือห้าร้อยชั่วโมงเนี่ยมันก็คือถ้ารถวิ่งห้าสิบกิโลเมตรชั่วโมงเฉลี่ยก็คูณห้าร้อยก็จะได้กับสองหมื่นห้าพันแต่ถ้าเกิดรถวิ่งต่างจังหวัดยาวๆ
ครับ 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 ครับผม
เราก็หนึ่งร้อยยี่สิบก็ช่างมันมันอาจจะเลยหน่อยดังนั้นก็คือเอาตรงนี้เป็นหลัก
ครับ อ๋อครับ
นะครับแล้วจะมีตัวหนึ่งมันเป็นกองเคอินมันจะยืดไปถึงเก้าร้อยชั่วโมงอันนั้นเดี๋ยวเราค่อยคุยกันแต่ในชุดเนี่ยมันจะมาเป็นอย่างเงี้ยห้าร้อยชั่วโมง
ได้ครับ ได้ครับเดี๋ยว จะให้พีเอสได้แนะนำช่างติดตั้ง
ครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับกองทุกตัวของปริ้นจะมี
ครับ
Unique Serial Code หมด นะครับ
อ๋อครับ
ดังนั้นปัญหาคือเวลาตอนเปลี่ยนคุณต้องเอารหัสนี้กรอกด้วย
กรอกกรอกลงไปใน
กรอกลงไปในระบบในระบบ cloud ของปริ้นมันจะมีระบบไว้ให้เรา
ระบบด้วยใช่ไหมครับ ครับ
พอเรากรอกเสร็จปุ๊บ มันก็จะ activate ตรง
ครับ
นี่ปัญหาของปริ้นบางคนไปซื้อกองที่มันไม่ใช่ของแท้
มาใส่
บางทีไปเห็นว่ามันถูก
ครับ
แต่จริงๆ ข้างในมันเป็นกระดาษ มันไม่ได้วัสดุที่มันเป็นแบบที่ปริ้นทำ
ครับ ครับ
ดังนั้นไอ้กระดาษพวกนั้นอ่ะมันออกมาอุด
ครับ
ดังนั้นถ้าใส่ที่ไม่ถูกต้องอ่ะ
ครับ
เสียแน่นอน คนก็เลยไปอ้างว่าเอ้ยนี่มันเสียนู่นนี่อย่างเคสที่หลายเคสที่ที่ที่เป็นดราม่านะ
ครับ
สรุปสุดท้ายเขาไปใส่กองที่ไม่ถูก
อ๋อมันเป็นอย่างนี้ใช่ครับ
ใช่ป่ะเขาไปจากจากร้านที่ที่ไม่ได้แต่งตั้งโดยตรงแล้วเขาไม่ได้ใช้ของปริ้น
ครับ ครับ ครับ
พอใส่เสร็จปุ๊บกระดาษไปอุดหัวฉีดมันเสีย
ครับ
พอมันเสียเสร็จปุ๊บก็ไปเปลี่ยนคือมันไปแปลงนู่นแปลงนี่คือสุดท้ายอ่ะ
ครับ
ก็ต้องกลับมาให้มันกลายเป็นระบบเดิม
ครับ
ประมาณนี้ครับ
อ๋อครับ
คือคือเขาคิดไว้ให้หมดแล้วแหละ
ได้ครับ ครับ
นะครับ ท่อน้ำทุกอย่างให้มาหมด ไม่ต้องมานั่ง
มาตรฐานหมดเลยนะครับตัวนี้ดูพลาสติกดูแข็งแรงมากนะครับ
หานะครับ ครับ ครับ ดังนั้นเนี่ยทุกร้านที่ทำ จะได้มาตรฐานเหมือนกัน แล้วเราก็เหมือนกับว่า
ใช่ครับ
อย่างทุกวันนี้งานเราเองที่เราทำ เราแค่ใช้เวลาดูลูกค้าก็หมดเวลาแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ดังนั้นนะถ้าเราไม่ต้องโฟกัสเรื่องติดตั้งมากแล้วเราเอาเวลาเนี่ยไปใส่ใจลูกค้าเพิ่มขึ้นผมว่าโอเค
ครับ โอเค
อันนี้ก็เป็นนโยบายของปริ้น
ครับ
ครับ
ได้ครับเดี๋ยวผมก็จะให้เพียรได้แนะนำวิธีการติดตั้งแล้วก็พวกซอฟต์แวร์ต่างๆเดี๋ยวติดตั้งเสร็จเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงนะครับ
ครับ ได้ครับ
ตอนจูนครับผม คันนี้นะครับเป็น ตัว Camry Hybrid เครื่อง สองพันสี่ คันนี้ติดเป็นปริ้น Silverline เนาะพี่เนาะ
ครับ
ครับตัวนี้ก็เรียบร้อยนะครับตัวนี้ก็คือขับสมบูรณ์มากนะครับทุกอย่างซอฟต์แวร์มันถูกสร้างขึ้นมาแล้วนะพี่
ครับ
ก็คือในอัตราการเร่งอะไรสมบูรณ์มากนะครับ
อืม ใช่ไม่ได้แค่สมบูรณ์นะจุดต่างมีไหมครับต้อม
จุดต่างมีครับจุดต่างมีก็คือเวลาเร่งนะครับเวลาที่เราเร่ง
ครับ
เราเร่งแซงหรือว่า kick down เนี่ยครับคือมันจะไม่หน่วงเหมือนเหมือนเหมือนแก๊สแต่ก่อนแล้วครับมันจะพุ่งไปเรื่อยๆเลยนะครับ
ครับ
กำลัง torque มันจะเยอะมากนะครับแล้วก็การเปลี่ยนเกียร์นี่ smooth มากนะครับ เดี๋ยวต่อไปถ้า ลูกค้าท่านใดสนใจที่จะติดเป็นแก๊สยี่ห้อปิ้นนะครับ ก็โชคดีแก๊สลำลูกกา มีมีเลยนะครับ
แล้วก็ตัวที่มันทำให้เป็นแบบนั้นได้มันเกิดจากสามตัวใหญ่ๆครับ
ครับ ครับ
หนึ่งคือด้วยฮาร์ดแวร์ที่หัวฉีดเป็น linear
ใช่ครับ
นะครับสองก็คือตัวหม้อต้มที่เป็น อี วี พี ห้าร้อย ปรับแรงดันด้วยซอฟต์แวร์อัตโนมัติ
ครับ
นะครับ สามารถเปิดให้เราตั้งค่าได้นะครับ
ครับ วันนี้ก็นี่แหละครับ
ครับ
ก็แต่ก่อนก็ถือว่ารู้เยอะนะครับ แต่วันนี้ยังมีอีกเยอะนะครับ
อืม
ที่ที่ที่ผมยังไม่รู้นะครับ
ครับ
ก็ขอบคุณพีเอสมากนะครับที่ที่ได้มาแนะนำสิ่งดีๆให้วันนี้นะครับ
ยินดีครับ ครับ
แล้วพวกนี้นะครับ ผมก็จะได้ไปถ่ายทอดให้ลูกค้าอีกทีนึงนะครับได้ครับผม
ครับ ยินดีครับ
ครับ เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวเจอกันครับปิ้นที่โชคดีแก๊สคาร์เซอร์วิสครับผม สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
At twenty-nine and I find myself wondering what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And nineteen was the year I had to leave.